ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะ
มันจะเอาของแล้วบ่จำแขนขึ้นโอ้ย
ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะมาเยี่ยมพี่หน่อยนะครับผมมา
ครับ
ตามความฝันนะฮะมาตามความฝันของพี่หน่อยกับคุณแม่นะครับผม ครับแต่ว่ามาไม่ได้ความฝันหรอกครับเพราะพี่หน่อยยังไม่ฝัน แต่โชคดีกว่านั้นก็คือว่าพี่หน่อยจะทำสูตรให้ดูนะฮะ เป็นทุกอย่างนะครับเป็นกระทั่งสูตรเนี่ยนะฮะครับผม
อืม เก่ง
ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสูตรของพี่หน่อยดีกว่าว่าพี่หน่อยมีสูตรอะไรแต่ที่รู้ๆว่าสูตรรวงผึ้งนะครับรวงผึ้งจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
อาการดีขึ้นบ่น้อค่ะ
กะ
เป็นไงอาจารย์
เป็นจังได
มี
เป็นยังไง
ยังมีเมื่อยอยู่ครับ <coughs> มีเมื่อยอยู่มีไออยู่
ลืมโทษ ก่อนมา
อันขาดบ่ได้คือไอนั่นแหละไอเริ่มอยู่นี่
ครับ
<laughs> ไอตลอดเวลาครับ
<laughs> แต่ก็ไป รักษาไปแล้วนะพี่เนาะ
แม่นครับวันที่16ก็สิไปอีกครับ
โอ
16
้
มื้อเลขออกตัวนี่
ครับก็มีสายบุญโทรหาอยู่ตลอดไหมครับผม
แม่นครับ แม่นครับโทรมาขอเลขแหน่มาขอเบิ่งดวงแหน่เลยมา
โอ้
ขอพัก ขอพักก่อนไปก่อนเด้อครับเด้อช่วงนี้ก็เลยขอเพิ่นพักก่อน
ครับ ไม่ค่อยแข็งแรงนะพี่เนาะ
ครับครับ
เบิ่งดวงบ่ค่อยได้ดอกค่ะเพราะเพิ่นป่วยอยู่
เออป่วยอยู่
ครับ
บ่แข็งแรง
ค่ะ
เอา
โอเค
เศร้าไว้ๆเด้อ FC
ครับผม
3 มื้อดี 4มื้อไข้แล้วครับเพราะมันกิน
ถ้าเบิ่งดวง
<laughs>
ยาเนาะ
อ๋อ
กินยา
ลางเที่ยก็รับไปเลยบ่ค่ะ
บางเที่ยก็หลับไปเลย
ครับ
บางมื้อหลับปลุกบ่ตื่นแล้ว
อืม
ว่าโอ้ย
ยามันแรงครับ ปลุกบ่อยากตื่นพุ่น
แล้วกินข้าวกันหรือยังครับผม
คุณแม่กินข้าวไป
กินแล้วครับ
คุณแม่กินข้าวยังครับ
ค่ะ
กุมารทองยังมาหาอยู่ไหม
เงียบ
ให้เลข
เงียบ
แค่เดียว56
<laughs> เอาแล้ววันได้ยินข่าวว่ามีสูตรเหรอครับพี่เพิ่งรู้นะทางช่องเพิ่งรู้นะ
จ้ะ
ก็เฮ็ดแต่ก่อนก็เคยเฮ็ดกับอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดลองเบิ่งเที่ยก็เข้าเที่ยก็บ่เข้ามันเลขคำนวณเนาะ
ฮะ สมัยที่บวชเหรอครับ
แม่นครับสมัยบวชื
อ ม
แต่เฮาเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดเบิ่งซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ว่าปล่อยจังซี้นะ
อ
ครับ
มันก็มีเข้า
ืม
มีหลุดแหน่มีเข้าแหน่
ครับ
ค่ะ
บางเที่ยก็เข้า2งวดหรือ3งวดบางเที่ยก็หลุดไปงวดหนึ่งซี้ก็มี
โอ้เขาเรียกว่าสูตรอะไรครับพี่
ส่วนเห็นเป็น สูตรไอ้เลขรวงผึ้งครับ
สูตรรวงผึ้ง
รวงผึ้ง
ครับเป็นเลขไล่ซื่อเป็นเลขไล่
อ๋อค่ะเบิ่งเลขเพิ่
เลขจับ
เอา
นบัดนี้
คู่
จะขอชมหน่อยนะครับผม
ครับ
อะไรให้เบิ่งนะคะมันเป็นจังไดบ่เคย
ให้ FC ได้เห็นนะครับเนาะ
ก็คำนวณก็เป็นเลขคำนวณเนาะคือเอา
เห็น
ครับ
8คันมันออกคือ8บ่เอาหลัก 8ไล่ครับ
ค่ะ
พี่เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับพี่
ออก 83
ครับ8คำนวณเนาะครับ8ก็ไล่ไปซื่อครับมันเลขไล่นี่แหละครับ
อ่า
เลขเท่าไหร่คนอื่นเลขสูตร
เลขสูตร
รวงผึ้ง
เด็กสูตรรวงผึ้ง
พี่หน่อยนี่เฮ็ดได้หลายอย่าง
อืม
เศร้าป่วยไว้เด้อ FC อยากหูหลายอย่าง
จะพาไปส่ง
<laughs>
FC อยากหูหลายอย่างอยู่
ครับ
ก็เป็นเลขคำนวณ
เป็นสูตรรวงผึ้งนะพี่หน่อยเนาะ
ครับ รวงผึ้ง
จะได้เบิ่งสดๆมื้อนี้
ก็เป็นเลขไล่ซื่อนี่แหละครับแต่ว่ามัน
อืม ค่ะ
ไล่เป็น คำนวณไปเรื่อยๆ
ผู้เคยเฮ็ดเพิ่นก็สิเข้าใจเนาะ
ครับ
คือจังแอดมินนี่
ไม่รู้เรื่องอะไรครับ
เบิ่งซื่อๆพี่น้องบ่รู้เรื่องคือเรา
เอาไปแล้วไปแล้ว
ถ้าเอาเด็ดๆเพิ่นโลด
<laughs>
มันจะเป็นแถวเอียงๆลงไปเนาะ
ครับ จะไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็สิเหลือหน่อยลงสิบ่ค่ะ
ครับ เป็นเลขตัดไหมครับเป็นเลขตัด
ครับ
ตัดหาคู่
คือสูตรนี้ตั้งแต่บวชมาแล้วใช่ไหมฮะ
แม่นครับ
อืม
เรามีความรู้หลายอย่างพี่น้อง
ครับ ทั้งฝันแม่นอีกต่างหาก
<laughs>
มื้อนี้แบ่งปัน FC ค่ะ
ครับ
ครับ
บาดนี้คือ
ก็สิได้
แหลมลงแหลมลง
ตรงกันเลยครับ
คืออะไรครับ1/2เนี่ยครับผม
นี่ครับจะเป็นเลขเข้าให้เป็นเลข ตัวเดียวแล้วก็หาคู่เองครับ
ครับ
คล้ายๆห้องจับ
เลขวิ่งบ่ค่ะ
ครับครับเป็นคล้ายๆเลขวิ่งแต่ว่า ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แต่ว่าเราหาคู่ใส่เอา
โอ้
ครับ
เป็นสูตรแบบว่าเด็กวิ่งวิ่งหนึ่งกับสอง
แม่นครับเป็นเลขหนึ่งหนึ่งกับสองมันมาแต่เราให้เป็นเลขเราหาคู่เอา
โอ้
ครับเป็นเลขหาคู่เอาเราสิ ใส่คู่ใด เรามักคือว่าในใจเรามักมาตัวใดจังซี่
ครับ
เมื่อเราไปได้ยินข่าวว่าโอ้มัน สองมันมา
อ่ะ
บัดนี้มันสิคู่กับตัวใดเราหาคู่เอา
โอ้
หาคู่ใส่เอานะครับ ก็จับเล่นๆไป
ค่ะบัดนี้ที่พี่หน่อยจับออกมาได้ตัวใด
ครับ
พี่หน่อยจับมาตัวไหนครับผม
แน่
ที่ผมจับมาเนาะ
ครับวันนี้พี่หน่อยทำให้ดูก่อนนะครับ
ผมก็จับธรรมดาครับ จับร่องจับคู่ธรรมดา
ครับ
ผมมักมากที่ผมมา
จับนี่ตามสูตรหรือว่าเจ้าของมักค่ะ
ครับมัก
มัก
มัก
อ๋อ
ทั้งสูตรด้วยทั้งมักด้วยผสมกันเลยใช่ไหมพี่
ครับ
สูตรก็คือหนึ่งหนึ่งกับสองเมื่อกี้ใช่ไหม
แม่นครับ
อันยาวๆนี่เบอร์โทรบ่ค่ะ
อะไรครับ
หรือว่าสูตรเลข
อ๋อนี่เบอร์โทรผมเขียนไว้
เบอร์โทร
โอ
ซื่อ
อ๋อเบอร์โท้ร
ตกใจนึกว่าสูตรเลขพี่น้อง
อันนี้สุดเลขครับ
โอ้สูตรเลขอยู่ทั้งนี้
ครับอันนี้เบอร์โทรตัวอัน
โอ้
ไปสมัครมาไหม วันเน็ตหมด
อันนี้เบอร์ไหม
ครับเบอร์ใหม่
เบอร์ไลน์
add ไลน์ได้บ่คะ
add ไลน์ได้
เบอร์ไลน์เลยครับ
อ๋อ add ไลน์มาไว้ก็ได้
อ๋ออันนี้เป็นเบอร์ไลน์พี่หน่อยนะครับผม
0639762848นี่เบอร์ add ไลน์เด้อค่ะเด้อ
เขียนไลน์หน่อยครับพี่
เขียนว่าไลน์ add ไลน์
นี่นะครับที่ว่าตัดไปผมมักก็คือ
ครับ
บัดนี้ก็มีแม่อยู่หนองบัวลำภูโทรมาเมื่อวานนี่เพิ่นว่า
อืม
ผมแนะนำเพิ่นอันไหน เพิ่นอยากมาเบิ่งดวงแหละ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็ลำบากอีหลีเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยแนะนำให้เราไปเปลี่ยนบ้านเลขที่
อืม
เพราะว่าบ้านเลขที่ของเรามันลง2กับ ไอ้แม่น ลง
ลองเลย
เลข3กับ4มันเป็นเลขกาลกินี
อ่า
เลขที่ว่า เกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งครอบครัวที่เสียไปคือว่าตายโหง เราว่าเอ้าคือแม่นแถวซั่นเหรอ
อ่า
ลูกเราตายไป2คนแล้วตายโหงหมดทั้งคู่
บ้าน บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
ไอ้3 4ครับ
ลงท้ายด้วย34
แม่น ลูกก็เลยตายโหง
โอ้
บัดนี้ไปเลยโทรมาบัดนี้ พอผมให้เราไปเฮ็ดอันนั้นนี่เราโทรมาว่าเลข145ว่าซั่น
อื
<laughs> มันเข้ากันบัดนี้มันเอาคือแม่นในแม่ฝันเข้ากันกับผมตัวนี้ซั่น
ม
โอ
ว่า
้
ก็เลยบอกเราอยู่
ก็เลยเป็นเลขจากดวงเบื้องดวงพร้อม
มัน มาตรงเลขสูตรของพี่หน่อยพอดี
มาตรงเลขสูตร
แม่นก็เลยตรงกันก็เลยคุยกันกับเราอยู่
นี่ ตัวใดแน่น่ะโอปอนะ
มี12 14 53 45แล้วก็82
แม่นครับ
แปด
82นี่คือ
คือวงกลมไว้ค่ะ
มาจากไหนครับพี่เน้นเหรอ
เลข บ่รู้เป็นเลขมัก
เป็นเลข
82
เลขมัก
มัก
นี่มาก
เป็นเลขมักเป็นเลขมักในใจ
งวดว่าหันเบิกทรัพย์ก็นำ82เนี่ย <laughs> มักมัน
<laughs>
เป็นเลขมักในใจ
สิมาลอยหลังอีก
อื
ครับ
ม
เป็นเลขมักในใจหรือว่า
มักในใจ
บ่ฮู้ว่ามัน เพราะมันออก83ไปแล้วเนาะมันสิ 2882
ครับ
จังว่า
มันสิงงมาอยู่บ่ก็
เอ อ
คิดว่าแต่ว่ามัก
บ่แน่ ก็บ่แน่หรอก
ส่วน
นึกๆในใจมัก
ค่ะ
ส่วนสูตรเมื่อกี้ที่ทำคือสูตรมันเป็นสูตรวิ่งใช่ไหมครับพี่
ใช่
มีหนึ่งกับสองใช่ไหมแต่มีสิทธิ์มาด้วยกันได้
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ครับผม
มันมีสิทธิ์มามันก็ได้
ครับหรือใครจะ
หรือผู้ใดสิไปจับเป็น
ชอบ เป็น15อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่
15ก็ได้4อย่าง4 4 5 4 แล้วแต่ว่าเฮาแล่นหาคู่เอา
อืม
อาจารย์ได้ดังมาเฮาลองไปจับใส่ลองเบิ่งสินะ
อืม ครับ
วิ่งหนึ่งกับสองบ่ค่ะถ้า
ครับ
วิ่งหนึ่งกับสอง
วิ่ง
1กับ2
ไปจับคู่เอาได้
ครับ
อืม
โอ้เป็นสูตรรังผึ้งนะครับผม
ครับผม สูตรเรื่องพึ่ง
จับใส่กันรวดแล้วมันงามเนาะ 12
ครับหรือไม่ก็โทรถามพี่หน่อยเอาละกันนะครับเนอกสำหรับ
ครับ ครับ
ท่านที่รู้เกี่ยวกับ
แอด ค่ะ ตั้งเทีย
สูตรนะครับผม
สูตรกับสูตร
คัน เพิ่นบ่ได้รับเพิ่นก็
ครับ
เพิ่นเขายาเด้เพิ่นนอนเด้
ใช่ใช่นี่
ครับบางทีก็นอน
ค่ะ add ไลน์มาเอา
ไหนมาโชว์อีกรอบนะครับพี่สูตรรังผึ้งเรา
ครับ
อืมค่ะ แอดก็เฮ็ดบ่
อืม
ไอ
เป็นดอกพี่น้อง
้ ไล่ลักแปดมันก็ตรงกันเนี่ยผมเอาสามมาไล่มันก็ยังตรงกันเท่าอยู่
อืม
โอ้
เอ้ามันสิมากันนี่บ่อัน1กับ2นี่สนุกนะ
อืมเพิ่นไล่กันแล้ว
ครับผมไล่มามันก็จังได๋
อืม
อืม
ครับ
โอ้แปดไล่ก็ล่วงมันก็มาก็เอาสามมาไล่ก็ได้ 1กับ2เงา
ค่ะ ค่ะ
บานนี้ล่วงเอาแปดมาไล่บัดมันได้อัน4กับ5
อื
ก็เลยเอามารวมกันเลย
ม
แม่นครับ
โอ้โห
ผมเลยจับง่ายๆร่วมกันไปเลย
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าในใจก็คิดว่า นี่แหละหา
ครับ
หึมักหาบ่ค่ะ
ครับคันผมคันไล่เอาลักแปดนี่ผมมักหา
อืม
อืม
ผมคิดว่าหามันอาจจะ ยังบ่ทันได้หนี
อื
<laughs> ยังสิอยู่
ม ครับ
ครับ
ห้าไหนพี่ห้า ห้าจับคู่ใส่อะไรดี ห้าสาม
53 54นี่ประมาณนี้แหละครับเลขมันบ่หนีกันแหม
ครับ
ห้าสอง
ผม
เหมือน
ห้าสี่
คิดว่าเลข
เหมือนที่พี่จับออกมานั่นเนาะ
ครับคิดว่าเลขมันสิบ่หนีไกลมันจะวนอยู่แถวนี้นะครับ
อืม
ครับ
ครับ เพราะว่าเลขลองจับคู่เป็นเลขอีกสูตรหนึ่งเลยลองจับคู่มันก็ได้คือเก่าอยู่เอ้า มันบ่ไปไสบ่
ก็
วนอยู่นี่บ่ซั่น
มีหลายสูตรเหรอครับพี่
มันก็เป็นเลขอันนี้มันเป็นแค่เลขอาจารย์เพิ่นจับคู่แบบใดบ่ผมก็ลองทดลองเบิ่งซื่อ
อืม
อันนี้
อืม
มันก็ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
ก็ได้เนี่ย
ครับ
มีหลายสูตรจับใส่กันได้คือเก่า
เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
โอ้
ก็เลยเอ้า
เป็นแนวทาง
ลองเบิ่งสำหรับเป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทางนะครับเนาะพี่หน่อยเนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะเป็นจังไดเนาะ
เพราะว่าเป็นเขาเจ้าเล่หมอเขาเจ้าบ่ให้ยามากิน
อืม
ครับ
เลยบ่มีไผหาเงินเบาง่ายๆ
ครับว่าเลยบ่มีผู้ใดให้งาน
ก็มีแต่แนวทางฝากต้อน
ครับ
FC สำหรับผู้
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่หน่อยนะครับผมครับเป็นเลขสูตรนะครับสูตรคำนวณนะครับเพิ่งรู้นะครับว่าพี่หน่อยก็ทำสูตรเป็นนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบแนวทางของพี่หน่อยนะครับผม โอ้สูตรลวงพึ่งนะครับ FC ครับผมมาถึงพี่หน่อยก็โชว์สูตรให้ดูเลยเอ้าพอดีเลยเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมสูตรของพี่หน่อยกันนะฮะพี่หน่อยก็ไม่หวงสูตรนะครับผมถ้าใครชอบแนวทางเลขสูตรก็ลองโทรหาพี่หน่อยดูได้นะครับลองปรึกษาดูได้นะครับผมแต่ทางแอดมินนี่งงครับคืออะไรก็ไม่รู้ครับยาวไปหมดหลงครับ FC ครับผมต้องให้คนที่เชี่ยวชาญจริงๆนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ